เหลือเจ็ดรอบครับ โอเคมาโร่ห้าช่องดีครับเจ็ดร้อยห้าสิบอือรอเวลานี้อยู่นะฮะโอเคองุ่นมาไหมไม่มานะครับผมโอ้โหจะแถมองุ่นสักห้าช่องก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมโอเคไปครับโอเคมาดิครับสิงโตห้าช่อง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็มาดิครับก็มาดิครับท่านผู้ชมโอเคมาครับผมแจกกันอีกห้าสิบบาทผมข้างบนขอเป็นองุ่นยาวๆครับโอเคองุ่นยาวจริงด้วยผมองุ่นขวานะผมอีกสองร้อยบาทนะขออีกหนึ่ง combo ครับผมขออีก combo เดียวโอ้โหไม่เข้านะครับผม big win นะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแฟนสล็อตกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับช่องนายพลสล็อตนะครับผมกับผมนายพลมาสเมโรนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนะฮะโรม่า XO นั่นเองนะครับผมหรือเกมโรม่านะครับผมของค่ายสล็อต XO นะฮะโอเควันนี้นะฮะผมก็มีทุนอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น bet หนักให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอดู bet ก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะเล่น bet ไหนดีนะครับผมโอ้โหมันตันที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะเอาเป็น bet ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันนะท่านผู้ชมอ่า bet โหดๆไปเลยนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใหม่ด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคครับผมผมก็มีข่าวดีมานำเสนอนะครับผมคือเว็บสล็อตนะครับที่มีชื่อว่าเว็บสล็อตขีด XO นะครับมีขีดตรงกลางด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถฝากถอนโอนไวด้วยระบบ True Money Wallet นะครับผมฝากถอนขั้นต่ำเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมลิงก์แนะนำเพื่อนก็มีนะฮะก็อย่าลืมไปสมัครกันเล่นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาลุยกันเลยครับผมที่ bet หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกับทุน สองพัน บาทนะคุณผู้ชมโอเคผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะฮะโอ้โห bet หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะครับผมโอ้โหมาครับผมขวานนะฮะขวานแจกกันออกมาที่สี่ร้อยบาทนะครับผมโอ้โหกำไรมาแล้วผมเห็นกับตาแล้วครับกำไรไม่เห็นกับตาแล้วนะจะหมุนที่สิบทีผมไปครับโอเคผมอะหมุนมาผมที่หนึ่งร้อยบาทผมโลว่าไงโลว่าไงโอ้โหโลไม่ลงนะคุณผู้ชมโอเคผมไปต่อครับอือหือวืดไปหนึ่งครับผมโอ้โหเงียบๆแบบนี้ถ้าตายมานี่แย่เลยนะโอเคผมมาที่ห้าสิบบาทครับผมโลครับโอ้โหสิงโตครับผมสิงโตจะกันมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอ่ะหมุนมาไหมโอ้โหมาผิดช่องเกินไปนะผมมาที่สองร้อยบาทครับคุณผู้ชมโอเคผมไปต่อครับมาที่แจกกันครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับ มาที่โรครับผมที่ห้าสิบบาทครับผม มาที่องุ่นครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับผม มาที่แจกันครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับผม จะมีองุ่นอีกหรือเปล่า โอเคมาที่องุ่นครับผมที่สองร้อยบาทครับผมขอแจกันมาครับ โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งไปนะครับผม โอเคได้มาห้า free spin กับเงินอีกห้าร้อยบาทนะฮะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะได้เพิ่มมาเท่าไหร่นะคุณผู้ชม โอเคมาครับผมโร่จากการมาที่หนึ่งร้อยบาทครับผม องุ่นว่าไงโอ้โหไม่หวานเจี๊ยบเลยนะผมท่านผู้ชมไปครับ โอเคโร่แจกกันองุ่นครับผมมาที่สองร้อยบาทครับผมมีอีกไหม อือหือโร่ขาดอีกช่องเดียวเท่านั้นนะฮะ โอเคผมไปครับ องุ่นครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับ มีคอมหรือเปล่าโอ้โหแย่แล้วฮะแบบนี้ มาครับผมองุ่นครับผมมาอีกห้าสิบบาทแล้วผมแจกันว่าไง โอเคได้แจกันมาอีกครับผมที่ห้าสิบบาทผมโร่ว่าไงโร่ว่าไง อ้าวโหโลไม่มานะผมไปครับ โอเคองุ่นครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับไว้ตอนนี้จะได้ใช้ประโยชน์หรือเปล่าโอเคโลครับผมมาที่ สามร้อยบาทครับผมมีอีกหรือเปล่ามาขอเถอะโอเค ได้สิงโตมาผมที่ห้าร้อยบาทนะคุณผู้ชมมา องุ่นมาโอ้โหมาไม่ได้นะฮะจบไปแล้วนะครับได้เงินรางวัลมาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะโอเคไปครับ ทุนมา สองพัน บาทนะ โอเคมาแจกกันวันที่ห้าสิบตามด้วยองุ่นครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผมอีกห้าสิบบาทครับผมจะมีโร่มาแถมไหมนะโอเคไม่มีนะฮะมีวายมาแล้วผมไปครับ โอเคองุ่นมาครับผมที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งไปนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่าทุนเบ็ดครับผมผู้ชมโอเคสามทีครับ ไปครับโอ้โหวืดไปหนึ่งครับผมยังไงเอ่ยโอ้โหโลยังมาผมยังดีครับผมได้โลมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมองุ่นว่าไงห้าช่องไหมโอ้โหมาองุ่นครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับผมท่านผู้ชมมีอีกคอมโบหรือเปล่าโอเคโลครับผม มาที่หนึ่งร้อยบาทแล้วองุ่นยาวๆขอองุ่นยาวๆ โอ้โหได้ขวานมาครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับผมท่านผู้ชม โอเคมีอีกไหมโอ้โหไม่ได้นะท่านผู้ชมสามร้อยห้าสิบบาทครับสี่ free spin ครับผม หมาจริงๆนะเข้าสี่ free spin นะท่านผู้ชมไปครับ โอ้โหลายนี่มา อือหืออย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ โอ้โหครั้งสุดท้ายผมอยากเกลือขอเข้าสักอันเถอะโอ้โหแม่งเกลือครับผมท่านผู้ชม ไม่มาเลยครับผมได้มาสามร้อยห้าสิบครับผมไปครับ โอเคโรองุ่นมาที่หนึ่งร้อยบาทโอ้โหเมื่อกี้อย่างเกลือ free spin อย่างเซ็งนะคุณผู้ชมโอเคโลครับผมมาที่หนึ่งร้อยบาทครับผมขวานว่าไงขวานมายาวๆไม่ได้นะครับผมจบไปที่สองร้อยบาทครับผมโอเคหมุนต่ออีกสิบทีแล้วกันนะผมไปครับ let's go เลยนะฮะโอเคมาแบบนี้ครับผม แจกกันโลมสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมมีคอมโบต่อไหม อือไม่มานะฮะจบไปที่สี่ร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชมไปครับ ยังไงเอ่ย โอเค มาที่หนึ่งร้อยบาทครับผมองุ่น มีคอมต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีนะฮะ อือมาอย่างงี้ครับผมโร่องุ่นมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเออโร่แจกันฮะต่อด้วยองุ่นไหมโอ้โหองุ่นไม่มานะคุณผู้ชมน่าเสียดายไปนะครับโอเคเหลืออีกหกทีครับ ไปครับผมยังไงยังไงขออีกสักหนึ่งดอกยาวๆนะหนึ่งดอกยาวๆอือ โล่มาครับผมที่ห้าสิบบาทครับ แจกันว่าไงโอเคตามด้วยแจกันนะครับผมที่ห้าสิบบาทแล้วผมต่อด้วยองุ่นไหมองุ่นมาไหมโอ้โหไม่มานะฮะ โอเคองุ่นมาที่ห้าสิบบาทผมขวานจงลงมาครับสถิตอยู่แก่เจ้าเรียบร้อยผมขวานมาสี่ช่องสามร้อยบาทครับผม โอเคมีคอมต่อด้วยโอ้โหไม่มีจบไปที่สามร้อยห้าสิบบาทครับผม เหลืออีกสองครั้งครับ ที่ได้แจกันมาครับผมที่ห้าสิบบาทครับผม โอ้โหโลถ้าโลลงนี่มีหวังจะได้ลุ้นต่อนะคุณผู้ชมโอเคจบไปแล้วนะฮะโอเคขออีกสิบทีครับผมไปครับสตาร์ทไปเลยครับ ไปยังไงเอ่ยโอ้โหวืดวืดโอ้โห ลามปามแล้วฮะ ลามปามแล้วผมจาก สามพัน โอ้โหลดมาเรื่อยแล้วฮะ โอเคผมไปต่อได้อยู่นะฮะ อือหือ แบบนี้แบบนี้โอ้โหการอุตส่าห์กำไรมาพันหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชม โอเคผมมา เอ้ย ไอ้ยาอย่าทำแบบนั้นสิ ไปครับ อือมาโลห้าช่องเก้าร้อยห้าสิบบาทมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับต่อด้วยองุ่นครับผมโอ้โหน่าจะเป็นโรนะตรงนี้นะ โอเคมาโล่ยาวๆโล่ยาวๆอุ้ยไม่ได้นะฮะโอเคได้มาที่ หนึ่งพัน บาทครับคุณผู้ชมเออ มาใจชื้นขึ้นหน่อยนะครับผมไปครับ โอเคโล่จากการผมมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับองุ่นว่าไง บึมบึมโอ้โหถ้ามางุ่นนี่งุ่นนี่นะ อยากบอกไว้เลยโอเคผมไปครับ โอเคแจกกันให้ผมมาที่ห้าสิบบาทผมขอโล่มาครับผมสาธุ โอ้โหมา องุ่นมาห้าสิบบาทครับผมรายนี้ต้ององุ่นเท่านั้นครับผมโอเคได้ขวานมาครับผมที่ หนึ่งร้อยบาทผมรายนี้ต้องโล่ละโล่มาครับ โอ้โหไม่ได้นะจุดที่สองร้อยบาทนะคุณผู้ชม โอเคผมไปครับ ยังไงเอ่ยโอ้โหมาอีกสิบทีมาขอเถอะ โอเคโล่ครับผมมาที่ห้าสิบบาทผมขวานว่าไง โอ้โหขวานเกือบห้าช่องนะฮะอู้วายมาแบบนี้ น่าจะมีสักช่องนะคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้นะครับผม โดนแกงนะผมไปครับ ถ้าโบนัสมาเบ็ดนี่บอกเลยว่า สุดยอดจริงๆนะมาหนึ่งร้อยบาทผมองุ่น ไปครับ โอ้โห ขาดทุนแล้วนะฮะ โอเคครับผมมาที่หนึ่งร้อยบาทครับองุ่นเจอกัน โอ้โห ขอแบบ combo หนักๆหน่อยฮะ มี combo หนักๆหรือเปล่าโรม่า โอ้โห อย่าบอกมาได้แค่นี้ โอ้โห นายไม่เจ๋งจริงนี่หว่า โอเคผมไปครับ โอ้โห ไปครับผม โรนะฮะ มาที่สามร้อยบาทครับผม องุ่นว่าไง โอ้โห โดนสกัดดาวรุ่งนะฮะ อือหือ มีแค่เบ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม สุดแล้วนะ โอเคครับ มา เดี๋ยวลุยกันต่อแล้วกันนะครับผม ไปครับ ขออย่าเกลือก็พอนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าจะเกลือหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชมแบบนี้ ไปครับผม อือ โดนเล่นแล้วฮะ ไม่ติดสักไม้เลยครับท่านผู้ชม แม่ โอ้โห โคตรเกลือผมมาหนึ่งร้อยบาทครับ องุ่นครับผม ห้าสิบครับผม ขวานว่าไง โอเค ขวานไม่คนละลายเกิน มาร้อยห้าสิบบาทครับผมไปครับ โล่ครับ มาที่หนึ่งร้อยบาทครับผม ขอลุ้นแจกันครับผม โอเค ได้แจกันองุ่นมาครับที่หนึ่งร้อยบาทผมขอลุ้นแจกันอีกฮะ โอเค ได้ขวานมานะครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับผม มีอีกคอมโบหรือเปล่า เข้า free spin เลยนะ โอเค ไม่ได้อีกแล้วครับผมผู้ชม โอ้โห ดวงไม่มีเลยนะครับผม ไปครับผม ยังไงเอ่ย โอ้โห แย่แล้วครับผม ขอเป็น bet ที่หกสิบก่อนแล้วกันนะผม เจ็ดสิบห้าแล้วกันนะ โอเค สิบครั้งไป องุ่นมายี่สิบห้าครับ โอเค ผมไปต่อครับ โห รู้สึกว่าจะเป็นค้างๆหน่วงๆหรือเปล่านะ ผมมาที่ห้าสิบบาทแล้วบอกองุ่น ไปต่อครับ มา โอเค แจกกันนะผมมาที่ห้าสิบบาทแล้วองุ่นมาไหมช่องแรก โอเค ยังได้มาโร่ครับผมที่ห้าสิบบาท ผมขอขวานยาวๆสามช่อง บึ้มบึ้ม โอ้โห ไม่ได้นะฮะ รู้สึกว่าจะยากเหมือนกันนะครับผม โอเค ผมไปครับ โอ้โห โล่นะฮะ ลายอย่างสวยอ่ะ โอเค ขวานนะฮะ ขวานแจกันมาที่สองร้อยบาทครับผม โอเค ต่อไปที่สองร้อยบาทครับผมเลยอีกสี่รอบนะครับผม โอเค มาที่องุ่นครับผมที่ยี่สิบห้าบาทครับ โอเค ไปครับ แจกกันนะครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับผม โร่ว่าไง โอ้โห โล่ไม่ได้นะครับผมไปครับ ขวานครับผม ขวานแจกกันมาที่หนึ่งร้อยบาทผม ลุ้นโล่แล้วฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้นะฮะ มาที่หนึ่งร้อยบาทครับผม เหลืออีกสองรอบครับ ไปครับ โอเค ขวานเกือบห้าช่องผมมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม โอ้โห ต้องถือว่าขาดทุนอยู่นะฮะเจ็ดร้อยนะคุณผู้ชม อือหือ เบ็ดผิดครับผมเบ็ดผิด โอเคมามาไหม โอ้โห ไม่ได้นะผมไปครับผม โอเคครับอ่ะหมุนจากกันมาที่หนึ่งร้อยบาทครับ อือหือโล อ่ะองุ่นครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับผมโลว่าไงโลว่าไงมาดิมาดิมาดิ โอ้โหไม่ได้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมเท่าทุนครับผมไปครับ อือหือโลห้าช่องมาแล้วผม หนึ่งพัน บาทนะครับผมเออคืนมาแล้วครับผมคืนมาแล้วครับ คืนมาพันหนึ่งแล้วคุณผู้ชม มา มีใจชื้นขึ้นหน่อยครับ โอเคไปครับผม อ่ะองุ่นครับผมมาที่ หนึ่งร้อยบาทครับโลว่าไง โอ้โหโลนายไม่มาเลยนะครับผมไปครับ โอเคขวานะผมมาที่หนึ่งร้อยบาทครับ อือหือวายอยู่ล่างเกินนะครับผม โอเคไปครับผม โรผมมาที่ห้าสิบบาทผมต้องลุ้นขวานแล้วจังหวะนี้โอ้โหขวานก็ไม่ได้นะฮะ แม่งเกลือเลยครับผมผู้ชมไม่โหแม่งโคตรเค็ม โอเคมาที่สามร้อยบาทผมขวานครับ มาที่โลครับผมห้าช่องครับผมมาที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผม มีคอมไหมโอ้โหจบไปแล้วนะฮะหนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับผม โอเคกำไรมาที่สามร้อยกว่าบาทนะครับผมไปสิบทีครับ มา มันต้องได้ต้องโดนบ้างนะครับผมโอเคโรมาที่ห้าสิบบาทครับผม มีคอมไหมมีคอมไหมโอ้โห อ้าวมีครับผมแจกกันมาอีกหนึ่งร้อยบาทครับโอเคมีอีกหรือเปล่าโอ้โหขวานนะฮะ ไปครับโอเคโลห้าช่องมาดีครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบมีอีกหรือเปล่า โอเคมาโลอีกเอา ยังได้อยู่ครับห้าสิบบาทขอองุ่นยาวห้าช่องเลยไป โอเคได้ตามสมพรปากจริงๆสามร้อยบาทมาแจกกันโลมาอันไหนก็ได้ โอ้โห ก็มาไม่สุดนะครับผมมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมโอเคโลมาครับเกือบห้าช่องเลยนะครับที่ห้าสิบบาทแบบนี้โลห้าช่องมาแล้วฮะ โอ้โหไม่ได้นะคุณผู้ชมไปครับ ยังไงเอ่ย เอ้ยโลห้าช่องจริงด้วยผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชม โอเคครับผมไปกันต่อเนื่องเลยฮะ โอ้โห ไม่ได้นะอู้อู้อู้ลายนี้ลายนี้ขวานโอ้โหมาสามร้อยห้าสิบครับผม ขวานจะกันนะฮะ โอเคสามร้อยห้าสิบก็ถือว่าโดนอยู่นะคุณผู้ชม ไปครับผม องุ่นครับผมมาที่ห้าสิบบาทครับผมขอแจกันลงครับ ปึ๊บโอ้โหหัวสิงโตซะงั้นนะผมไปครับผม โอเคไปผมต่อไปยี่สิบทีผมไปครับ มาต้องมาสักทีนะฮะ โอ้โหวืดไปสองครับผมท่านผู้ชมวืดไปสามครับผมท่านผู้ชม ยังไงเอ่ยวืดไปสี่ครับผมโอ้โห โอ้โหห้าแล้วครับยังไม่ติดนะฮะ โอ้โหมาครับผมโอ้เพิ่งมาแค่ร้อยเดียวนะ โอ้โหเกลือครับผมแบบนี้เกลือมาอีกห้าสิบบาทครับขวานว่าไง โอ้โห สุดจริงนะฮะ โอเคผมโล่มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมแจกกันมา โอเคตามด้วยแจกกันครับผมที่ห้าสิบบาทผมโล่มา โอ้โหไม่มานะอีกช่องเดียวก็ไม่ให้นะครับผม เอาไปสองร้อยบาทผมไปครับ โอเคโล่องุ่นมาที่สองร้อยบาทครับ อือหือวายมาอย่างสวยอะแต่ไม่ได้อะ โอ้โหวายอีกแล้ว อือหือเกลือครับผมแบบนี้ องุ่นมาครับที่ห้าสิบบาทครับ โอเคโลจากการองุ่นครับผมมาที่สองร้อยห้าสิบบาทครับผมโอ้โหขาดทุนไปพันหนึ่งแล้วนะฮะ อือหือหรือจะเอาแค่พันเดียวพอครับผมท่านผู้ชม ไปครับผม โอเคโลครับผมมาที่ห้าสิบครับ ต่อด้วยแจกันครับผมที่ ห้าสิบครับขอองุ่นมาครับผม โอเคองุ่นมาครับผมที่ สองร้อยครับผมขอขวานมา โอ้โหไม่ได้นะจบไปที่สามคอมโบนะครับผมน่าเสียดาย โอเคเอาองุ่นมาที่ห้าสิบบาทครับ โอ้ยวายมาก็ขอตรงลายหน่อยเถอะ โอเคมาที่ห้าสิบบาทครับผม ต่อด้วยองุ่นครับผมที่ ห้าสิบบาทครับ ต่อด้วยองุ่นอีกครับผมที่ ห้าสิบบาทครับผม โอเคผมจบไปแล้วนะครับผมโอเคไม่ยอมแพ้ครับผมไปครับขอสิบทีนะ ไปสิบทีจะหมานกว่านะฮะ เหมือนวันที่หนึ่งร้อยบาทผมองุ่น ตามด้วยแจกกันครับผมที่หนึ่งร้อยบาทครับตามมาริโลมาหรือเปล่า โอ้โหไม่มานะผมท่านผู้ชมโอเคจะไปที่สองร้อยบาทครับผม มาสิบทีสิบที สิบทีจะโดนอะไรเอ่ย โอเคองุ่นห้าช่องผมมาที่สามร้อยบาทครับผมต้องโล่ห้าช่องแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ผ่านมานะครับที่หนึ่งร้อยบาทครับผมโล่ว่าไง แม่งเอ้ยแม่งมานะคุณผู้ชมมาที่สี่ร้อยบาทครับผม เหลือเจ็ดรอบครับ โอเคมาโล่ห้าช่องดิครับเจ็ดร้อยห้าสิบเออรอเวลานี้อยู่นะฮะโอเคองุ่นมาไหมไม่มานะครับผมโอ้โห จะแถมองุ่นสักห้าช่องก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมโอเคไปครับโอเคมาดิครับสิงโตห้าช่อง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็มาดิครับก็มาดิครับท่านผู้ชมโอเคมาครับผมแจกกันอีกห้าสิบบาทผมข้างบนขอเป็นองุ่นยาวๆครับโอเคองุ่นยาวจริงด้วยผมองุ่นขวานนะผมอีกสองร้อยบาทนะฮะขออีกหนึ่ง combo ครับผมขออีก combo เดียวโอ้โหไม่เข้านะครับผม big win นะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับโอเคมา ไปครับผม ที่ห้าสิบบาทครับ ขอคืนมาก่อนครับขอคืนมาหน่อยฮะ โอเคผมไปครับ อ่ะหมุนผมมาที่ห้าสิบครับผม มีอีกไหม ไปครับ โอ้โหโบนัสมาขวางนะ โอเคโล่มาครับผมที่ห้าสิบครับ ต่อด้วยแจกันนะครับผมที่หนึ่งร้อยครับผม มีคอมโบอีกหรือเปล่า โอ้โหจบไปแล้วนะครับผมผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะหมุนครับผมมาที่ห้าสิบครับ ขอแจกันมา โอ้โหแจกันคนละล็อกนะครับผมผู้ชมโอเคผมขอกดเป็นกดมือแล้วกันนะครับผมไปครับ มาครับผมจะหมานไหมฮะ โอ้โหไม่เข้าเลยครับผม โอเคผมโร่ขวานนะฮะมาที่เจ็ดร้อยบาทครับผมอือมันต้องอย่างนี้ครับผมมันต้องอย่างนี้โอเคขวานต่ออีกหนึ่งร้อยบาทผมอ่ะหมุนต้องมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้นะมาที่แปดร้อยบาทนะคุณผู้ชม อือพอแค่นี้ดีกว่าไหมครับ โอ้โห สี่พันเก้าร้อย แล้วนะคุณผู้ชม เอ้ยอยากได้อีกสักหน่อยอีกสักห้าร้อยได้ไหม อีกสักหนึ่งร้อยได้ไหมโอเคมาดิครับหนึ่งร้อยครับผมโอเคองุ่นมา เออโลมาโลมาอีกร้อยหนึ่งโอเคได้อยู่ครับผม สิงโตต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอ้โหได้มาสองร้อยบาทนะครับ อือหือจะเป็น ห้าพัน ก็ไม่ได้นะ อีกนิดเดียวนะผม ไปครับ อือหือจะได้ถึง ห้าพัน หรือเปล่านะ หนึ่งร้อย บาทนะผม องุ่นโล อืมหรือผมจะพอดีฮะ รู้สึกว่าอยากพอนะ มันถ้าเล่นไปกลัวมันลดไปเรื่อยๆนะผมท่านผู้ชม โอเคครับผม องุ่นมาที่ ห้าสิบ บาทครับผม ต่อด้วยองุ่นอีก ห้าสิบ นะฮะ ขวานมาไหม โอ้โห ขวานไม่มาแล้วได้มาร้อยเดียวผมไปครับ มา โอเค มาโล่ครับผม หนึ่งสองร้อยห้าสิบ บาทนะ โอเค มาดิ อือ ได้อยู่ครับผม ได้อยู่ ไปครับ มา อ่ะ หมุนครับผมมาที่ ห้าสิบ บาทครับผม โล่ต้องมาแล้วฮะ เอาโห มงกุฎซะงั้นครับผมไปครับ โอเคครับผม เจอกันมาที่ ห้าสิบ บาทครับผม องุ่นว่าไง โอ้โห ไม่มานะผมท่านผู้ชมไปครับผม องุ่นมาครับผมที่ ห้าสิบ ครับ อือหือ ผมว่าไม่น่าจะไปต่อได้นะคุณผู้ชม เอาไงดีครับผม อย่ามาอีกสักครั้งหนึ่งครับ โอ้โห ไม่ได้นะคุณผู้ชม วันนี้ก็ต้องขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กว่าจะไต่ขึ้นมาได้นี่ยากเหลือเกินนะผมท่านผู้ชม โอเค ผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็ขอฝากเว็บไปด้วยนะครับ เว็บ สล็อต XO นะครับผมฝากถอนขั้นต่ำเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผม วันนี้ผมมาร์ชเมโลก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ